อ่ะต่อ
ผู้ กดผิดผู้ การ บัญชี ปึ๊บผู้จัดการฝ่ายบัญชีปึ๊บ มาตรงนี้ ไปยังชื่อเรา อ่ะอันนี้อาศัยชื่อเขาก็ได้ ยะติ กา
แล้วก็ไปลบ
ปึ๊บ แล้วตรงนี้ก็เป็น
ลบแถวนี้นะออก
ลูกหนี้
เองก๊อป
จำได้ละลูก หนี้ การ ค้า หน่วยเป็น บาท
มันไปอีกหน้านึงน่ะ
ถูกไหมถูก หน่วยเป็นบาท เสร็จปุ๊บหมดละอะไรที่เป็นสีเหลืองอันนี้ไม่ต้องไม่จำเป็นต้อง แล้วก็บันทึก ปึ๊บเรามานี่อันที่สอง
ไปดูในกระดาษทำกัน
เราก็ไปคัดลอกจากไอไฟล์ detail ของเรา
ใส่เป็นแบบสีม่วงอีกหนึ่งก๊อป ไฟล์ต้นฉบับ
อะไรอ่ะ
คัดลอกรหัสอันนี้เรามาใส่ ไล่คัดลอก
อ๋อนี่ไงแกทำอันนี้มาให้อยู่
มาวัน1 2 3
กลับไม่ทันเรียนต้องไปก๊อป เปิดไฟล์แล้วก็มา
เอายอดมาดีกว่า เป็นสีแดงหมดเลยทำไมจ้ะ
มันเป็นไรด้วยเหรอ
สรุปมันเป็นหรือไม่เป็นสรุป
ไม่เป็นนะเขาตอนนั้นที่เขาทำมันก็เป็นสีแดงหนึ่งตัวก็
ไม่เป็นมันน่าจะค้างหรือเปล่า
มันน่าจะค้างปกติคัดมามันไม่เป็น แล้วก็เป็น ชื่อกิจการ คัดลอก
คือไม่ได้ใส่หัวใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ธรรมดาลูกพี่กู เสร็จ
แล้วก็ที่อยู่ก็วางไว้ไม่ใช่เหรอ
เขาไม่วางเพื่อนไม่วาง
มีเพื่อนเหรอ
อืม
แต่แกส่งให้วางนะแต่กิ้งวางก็ได้ไม่เป็นไร
ขี้เกียจ
เอาแล้วใส่ยืนยันยอดมันจะมีข้อมูลให้เหรอ
ไม่เราก็ทำหนังสือยืนยันยอดตั้งหากอยู่แล้วมันไม่ได้ทำออกจากในนี้ไงฟัง
ไม่ใช่ว่าเอาไฟล์ Excel
ไม่ เราต้องไปทำใน Word
ก็นั่นแหละมันดึงจากไฟล์ Excel ไม่ใช่เหรอข้อมูลอะ
อันนี้มันทำอะไรอยู่ อ๋อเพื่อนมาถึงตรงนี้แล้วไปหน้าต่อไปแล้ว ใส่ก็ได้เด้อที่อยู่ใครจะใส่ก็เอามาใส่ตรงนี้ทีละช่องตามที่มันอันนั้น แต่เขาไปแบบเร็ว
อ๋อ ทีละช่อง
อืมก็ตามที่มันอยู่ในเซลล์อันเนี้ยเนี่ยเห็นไหม
อืม
ที่อยู่หนึ่งเนี่ยมันอยู่คนละช่องเลยเราก็เรียงเอาแล้วแต่เราจะให้มันอยู่ตรงไหน แล้วก็ พอในตรงนี้ปุ๊บมันไปตรงนี้บันทึกก่อน
เออแต่เราก๊อปทีเดียวเลยไม่ได้เหรอ ที่อยู่พวกนั้น
มัน ช่องมันไม่เรียงกันอันนี้มันเป็นปึ๊บอ๋อแต่อันนั้นก็ได้ ที่อยู่นะก็มาทีเดียวมาวางเป็นแต่ละช่อง
อืม
มันจะวางแต่ละช่องไหม
แบบปืดเดียวเลยอะได้ไหม
นั่นเนี่ยมันจะวางแต่ละช่องเอาลองไหมล่ะ
เออ
ได้มันทำได้อาจารย์ทำให้ดูอยู่
ก็คืออย่างนี้ไปเลยใช่ไหม
อืม
แต่มันมีตำแหน่งเอาแค่ที่อยู่ไหมล่ะตำแหน่งไม่เกี่ยวเนาะ
อาจารย์มาแล้ว
อืม
โชว์มันเก่งว่ะ เฮ้ยไอ้นั่นน่ะเหรออามาปางวะสุริสา เพื่อนไอ้พวกน้ำทิพย์อ่ะ อืมได้อ่ะ
เออมาอยู่
อืม อืมแล้วก็บันทึกบันทึกปึ๊บ โอเค แล้วก็ไปเลือกตัวอย่างแบบฟอร์มูลา แป๊บนะ อ่ะ ทีนี้เราต้องกลับไปที่งบ กลับไปที่งบ ฐานะของเรา กูเหนื่อยกูอยากนอน ปึ๊บ ไปที่งบนี้
ดูอะไรบ้าง
ไปเท่ากับ ไปหาค่านี้ เท่ากับ อันนี้ คูณ 20% อืม
ทำไมถึงเป็น20%
ค่าผลการดำเนินงานอะไรของมันอะที่เราตั้งตามนัยสำคัญอะ
80เหรอ
0.20
ที่อยู่ในอันที่สี่อะ
อ๋อนี่
ไอ้ที่มันเป็น20%อะเนี่ยแหละ
นะคะ
มันแหละ แล้วเราก็เอาตัวเลขอันนี้มาใส่6328960ส่วนเพื่อนพิมพ์เอา ลองคัดลอกไปดิมันจะวางไว้ไหม อืม มาใส่ตรงนี้ นี่ไงเรามีสาระในการปฏิบัติงาน ปึ๊บ ต่อมา เป็น รายการอันนี้80,000ตามที่มันให้หา
ดูจากไหน
นี่ไง อะไรเนี่ย นี่ อะไรวะ ตอนนี้แหละ กดหกอะ
เออในโจทย์แหละฟ้า
ที่ว่านี่ไง80,000แล้วก็ ความเกี่ยวข้องอยู่ที่กลาง อันนี้ระดับความมั่นใจ80%แล้วเราก็สร้างจุดเริ่มต้น ปึ๊บ แล้วเราก็เลือกตัวอย่าง แล้วมันก็จะขึ้นตัวอย่างออกมาให้เรา ขึ้นไอใบไอ้นั่นแหละหนังสือยืนยันยอดลูกหนี้ แล้วเราก็ไปทำใน Word ถึงจะจบหกข้อหก นะ อืม มันก็จะ ขึ้นมา มีหนังสือยืนยันยอดใช่ไหม
แล้วก็ save เหรอ
แป๊บนึงเขาดูของเพื่อนก่อน ว่ามันกดยังไงต่อ อ่าใช่แล้วก็สร้างหนังสือยืนยันยอดลูกหนี้ ไว้ใน โฟลเดอร์มาอยู่ไหนวะ
เดสก์ท็อป
อันนี้เหรอ
อืม เออแล้วก็
อืม ก็มันอันนี้เป็นเราก็พิมพ์ไปให้เรารู้ว่า หนังสือ ยืนยัน อะไรวะ อันไหน แค่ ใช้ Data อะไรไหมนี่ แล้วอันนี้มึงได้ไหม หรอโอเค กูรับหูรับตาจ้าไปก่อนดีกว่า
เราได้จับคู่ไหม
มันไม่ได้จับ
แล้วได้คะแนนไหมจับคู่
อันไหนมึงได้น้อยสุดอันที่สี่ใช่ไหม ที่ทำไม่ทัน
ไม่ต้องจับคู่ก็ได้ใช่ไหม
ไอ้โจนมันยังทำไม่ทันเลยมันก็ยังได้มาตั้ง50 ไม่ต้องทำก็ได้ถ้าเราทำไม่ทันจริงๆเอาอันที่ทันไว้ก่อนไหม
เออ
ถ้าไม่ทันนี่ปล่อยจอยไม่ต้องไปคีไม่ต้องไปพิจารณา
อย่างน้อยอันที่สี่อ่ะมึงไปใส่ความมีสาระสำคัญกับพวกข้อมูลบริษัทไว้สักนิดอันที่สามอ่ะไม่ต้องไปสนใจจับคู่มันก็ได้ งบอันที่สองก็ค่อยว่ากัน แล้วก็ทำ มึงคีย์ยังไงให้ทันก็ได้ข้อสี่อะถ้าเราสี่ โหจะต้องผ่านขั้นต่ำเท่าไหร่ข้อสี่ ต้องผ่านขั้นต่ำ12
คืออะไร
ทำไม ก็ไม่ถูกใจ
คืออะไรอีสีฟ้านี่คืออะไร
สีฟ้าคืออะไร
ก็เพื่อนในพิมพ์อ่ะมันได้1.5
สีฟ้าอะไรก็ได้ที่เป็นสีฟ้า
ก็แสดงว่าถูกไม่ตอนแรกอ่ะเพื่อนในพิมพ์มันได้1.5ไอ้ตรงใส่สีกับ
พักก่อนไหมตัดไปเลยก็ได้แล้ว
เออ